ตลาด YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมขอนำเสนอรถหรู รถมาดผู้นำนะครับ ในราคาเพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เป็น ฮอนด้าแอ็กคอล ปี ศูนย์ห้า นะครับผม แอ็กคอล ปลาวาฬปี ศูนย์ห้า แท้ครับ เครื่อง สองจุดสี่ สวยๆเลยนะครับ เครื่องดีช่วงล่างนิ่มครับ ไม่มีดัง หน้าหลังเดิมๆครับผม ไม่เคยชนหนักครับผม ไม่เคยแก๊ส มาพร้อมกับแม็กแต่งและท่อคู่สวยๆด้วยนะครับ ภายในพอได้ครับผมเบาะหนังสวย อยู่ที่มีนบุรีนะครับ พิกัดดูรถ สนใจนัดดูรถหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปแล้วนะครับ ภายในเบาะหนังมีรอยนิดหน่อยนะครับ แต่โดยรวมแล้วถือว่ายังสวยครับผม เป็นสีครีมลายไม้นะครับ รถหรูระดับผู้นำนะครับผม ในราคาเพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สวยๆกิ๊บๆกันเลยครับ หน้าหลังเดิมๆนะครับผม ไม่มีชนนะครับ ห้องเครื่องสวยๆครับผม ไม่มีชน ไม่มีรอยชนครับ รอยพับ รอยอาร์คยังอยู่ครบนะครับ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปเพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ